ไปถึงที่แล้ว นะครับ พร้อมกับบัตรครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย ห้าร้อยนี้ตังเข้าไปยังนี่
พอแล้ว
เข้าแล้วเนาะ เพราะว่ามันเลื่อนมานะ จาก มันเป็นวันที่แปดวันที่นั่นแปดฮะ
เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น
อ่ามันเลื่อนคืนคือมาเร็วหน่อยเขายังชัวร์
จริงๆมันอ่าจริงๆมันสิบห้า
ครับ เพราะว่าบางทีมันจะจ้า เขาก็เลยเผื่อไว้ไง ไปไปช้อปปิ้งกัน ไปดูกันว่าห้าร้อยเนี่ยอยู่ได้ทั้งเดือนเนี่ยทำยังไงนะ ง่ายสุดนะครับ มีข้าวสารหรือยังนะ ข้าวสารหรือยัง ถูกๆก็ ร้อยนะ ร้อยกว่าบาทนะครับ ถุงใหญ่ๆอ่ะมันมีแบบสองร้อย หรือเอาแบบ ร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยนิดๆนะ พวกข้าวนะครับ ก็จะดีมากๆ อย่างน้อยมีหนึ่งถุงจะใช้ได้หลายเดือนเลยนะครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก เส้นพวกนี้นะ นะวุ้นเส้นพวกนี้นะ มันจะได้ถุงใหญ่ๆนี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ สามารถอยู่ได้หลายเดือน เอ้ย อยู่ได้หนึ่งเดือนก็ได้อะโอ้ โดยการ มีของพวกนี้อยู่นะฮะ ซึ่งขอให้เน้นเป็นวุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นข้าวสารข้าวสวยนะ อันนี้ซองเล็กจะไหวไหม ถ้า ถ้ามันสี่สิบห้าบาทนะ ใช้ ถุงใหญ่ไปเลยเพื่อจะได้อยู่เป็นเดือนเนาะ อ้าว ร่วงอีก โอเค แล้วก็ มาม่านี่ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าสักแพ็คเล็กๆก็โอเคนะครับ หรือแพ็คแบบห้าสิบสองบาทอย่างเงี้ย ไวๆ ยำๆนะครับ ซึ่งมีไว้สักนิดนึงก็ได้นะ ไม่ต้อง ซองใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวเดือนหน้าก็มาใช้ ไม่ไม่ต้องใช้กล่องใหญ่ก็ได้นะ แล้วค่อยมา มาเอามาเพิ่มอีก แต่ว่า แค่แพ็คเดียวมันก็ห้าสิบแล้ว แล้วมันเปลืองหน่อยตรงที่มันจะตกซองแล้วเท่าไหร่ล่ะ หกบาทแปดบาท แล้วมัน จะได้ปริมาณน้อยนะ แต่ถ้าให้เซฟก็คือ เอาให้แบบหนึ่งเดือนอยู่ได้นะ ข้าวไปเลยนะ กินได้ทั้งเดือน ส่วนนอกนั้นก็ หยิบอะไรก็ตามสบายเล็กๆน้อยๆกันไป ต่อไปเลยนะครับ แนะนำครับ ซึ่งจริงๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก็ดีนะ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวมันจะเบื่อซะก่อน ปลากระป๋องไงฮะ ปลากระป๋อง เอ่อ อ๋อ อันนี้ร้อยเก้าบาท แต่ไม่แน่ใจนะครับ บาง คือบางยี่ห้ออาจจะ ไม่ ไม่ ไม่ถูกปากนะ คือรสชาติอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แนะนำเป็นพวกร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าโอเคนะ ซื่อสัตย์นี่ก็มาใหม่นะเนี่ย เลือกได้หมดนะ อันนี้อะไรเนี่ย เจ้าสมุทรเหรอ เออ เอาให้แมวได้ไหมนะ แบบถูกๆก็เหมาะกับเอาคลุกข้าว หรือสามแม่ครัวบางคนก็ชอบนะ อร่อยอะไรเงี้ย หรือว่าโรซ่านะก็แล้วแต่นะครับ แพ็คเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะ เจ็ดสิบเจ็ดได้แพ็คใหญ่ แต่แบบนี้ก็ได้นะครับ ชอบเป็นแบบไหนก็ลองเลือกกันดูนะ กระป๋องละ สิบเจ็ดบาท สิบห้าบาท มาอีกมุมเลยครับ มาอีกมุมหนึ่งนะฮะ ขาดไม่ได้ครับ กับพวกเครื่องแกงพวกนี้นะ มีพะแนงด้วย มีทุกยี่ห้อนะ ประมาณนั้น เอาเป็นว่า อ่า ผมชอบแบบแกงเขียวหวานอะไรง่ายๆนะฮะ ก็จัดไป แล้วก็เอาทุกยี่ห้อทุกรสกันไปเลย เขียวหวาน อย่าลืม ไปฮะ นี่เลยนะครับ เป็นต้น อะไรอีก ประมาณนี้ หยิบไป เยอะแยะ เยอะแยะ แล้วก็ฮังเลก็น่าทำนะครับ ฮังเลก็อร่อย อ่ะ ฮังเลหนึ่งซอง แล้วก็ เอ่อ มันเหมาะกับเป็นเครื่องนะฮะ ต้องมีเครื่องแกงติดบ้านไว้บ้างนะฮะ พะแนงต่างๆ หรือมัสมั่นอะไรเงี้ย หยิบไปเลย เดี๋ยวยังไงค่อยมาเอาอีกก็ได้นะครับ อ่า ไป อย่าลืมครับ กะทิด้วยนะครับ แล้วถ้าเป็นของหวานแล้วก็นะฮะ แนะนำเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบอบควันเทียน กะทิกล่องเล็ก หรือกล่องขนาดกลางนะครับ เท่าไหร่ สามสิบแปด นะฮะ อันนี้ก็แบบครอบครัวนะ ใหญ่ไปเลย เออ มีหลายยี่ห้อ หรือแนะนำเป็นแบบยี่สิบห้าบาทนี่ไหมนะ ขวดเล็กๆก็ได้นะครับ ยี่สิบสี่ ขวดเล็กๆ ของอีกค่ายหนึ่งนะฮะ เป็นแพ็คเลยก็ดี เป็นแพ็คเลยก็ดีนะครับ นะฮะ หรือเอาเป็น เป็นกล่องนะ เป็นกล่องก็เข้าท่า โอ้ มีแบบผงด้วยแล้วครับ มีแบบผงด้วย สิบสี่บาทนะ ก็ไว้ทำของหวาน แกงเขียวหวาน หรือว่ามัสมั่นได้หมดเลย ไป ไปดูกัน ผมก็ได้มาประมาณนี้นะ หลังจากเลือกมาแล้ว ปลากระป๋องไปไวเล็กน้อยนะ อันนี้ก็ไปทำของหวานนะครับ ของใช้นิดหน่อยไข่ แล้วก็ บาร์บีคิว แกงเขียวหวานมาครบ ยี่ห้อเลยล่ะนะฮังเล อย่างเงี้ยประมาณนี้ แถมซองใหญ่ไปอีกหนึ่งอันนะครับจะได้ถึง โอเค โอเคไป กลับ